เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง zakkanis ซึ่งใน part นี้ครับผมมีเกมใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับทุกคนนั่นก็คือเกม MapleStory R Revolution ซึ่งเป็นเกมมือถือแนว Idle เป็นภาพเกมแนวตั้ง ซึ่งบอกได้เลยว่าเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าคุณจะทำกับข้าวออกกำลังกายหรือออกไปซื้อของข้างนอกเพราะเป็นเกมมือถือที่เราเล่นด้วยมือเดียวได้อย่างสบายและง่ายมากๆ ซึ่งใน part นี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูภาพรวมของตัวเกมนะครับแล้วก็บรรยากาศของตัวเกมว่ามีอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่ผมพูดกันอีกบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับต้องบอกงี้ครับว่าทางตัวเกมได้มีการเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากลงทะเบียนหรือว่ายังไม่ได้รับหรือยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับสามารถลงทะเบียนตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ สามารถ pre-order เพื่อรับสัตว์เลี้ยงระดับ SSR และชุด costume Zakum แบบ limited นั่นเอง นอกจากนี้ครับยังมีรางวัลใน step ที่ 2 ในการสุ่มจับรางวัลสำหรับเพื่อนๆที่ทำการกดไลค์แฟนเพจของทาง MapleStory R Revolution ครับ มีโทรศัพท์ Galaxy S23 หรือแม้กระทั่ง iPhone 14 และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นของรางวัลในการสุ่มนะ ลองกดกันไว้ดูหรือว่าลองลงทะเบียนไว้ดูครับเพื่อนๆอาจจะมีสิทธิ์ได้ขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับจำนวนคนจองอยู่ที่ประมาณ 578,728 คนครับ และจะต้องบรรลุเป้าหมาย 1 ล้านคนเพื่อที่จะได้รับของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติม นอกจากนี้ครับรีบๆมาลงทะเบียนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดทดสอบในเซิร์ฟ SEA เร็วๆนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเกม MapleStory R Revolution เนี่ยเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเล่นในช่วงของการ PVP นะฮะทุกคน ต้องบอกว่าสายอาชีพที่ผมเล่นเนี่ยเป็นนักธนู ซึ่งตัวเกมครับเพื่อนๆสามารถพบปะผู้คนในตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ง่ายๆเลยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆลงเซิร์ฟเวอร์ไหน เดี๋ยวถ้าเปิดตัวเกมมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมลงเซิร์ฟไหน สามารถมาเล่นกับผมได้นะครับ คุณก็จะวิ่งเจอผมในเซิร์ฟหรือว่าในเมืองนั่นเอง ซึ่งวิธีการ control และบังคับครับเพื่อนๆสามารถบังคับด้วยมือข้างที่ถนัดข้างใดข้างหนึ่งเลยก็ได้นะครับ เพราะตัวเกมสามารถเล่นได้ด้วยมือเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นทางขวาทางซ้ายกระโดดนะครับกระโดดโดยการคลิกนะปึ๊กนี่คุณก็สามารถปีนป่ายขึ้นไปชั้น2ชั้น 3 ได้อะกระโดดข้างบนนี่เดินไปเดินมาอันนี้คือการเคลื่อนที่ของตัวละครครับและทางตัวเกมครับมันจะมี interface การต่อสู้ภาพรวมการต่อสู้นะต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆครับถ้าคุณพบปะผู้คนแล้วนะครับคุณอยากไปต่อสู้มีภารกิจให้เพื่อนๆเลือกทำนะครับอันนี้จะเป็นภารกิจมือใหม่นะฮะภารกิจรายวันสิ่งที่ทุกคนต้องทำต่อวันเนาะแล้วก็ผลงานทำผลงานทำภารกิจพวกนี้เพื่อรับของรางวัลเป็นเงินเป็นสมุด EP วัตถุดิบหรือแม้กระทั่งเพชรที่ไว้ใช้ในการสุ่มกาชานั่นเองเมื่อเพื่อนพร้อมแล้วเราจะไปทำการผจญภัยต้องบอกงี้ครับว่าทางตัวเกม MapleStory R Revolution เนี่ยเป็นตัวเกมที่ต่อให้คุณไม่ได้เปิดเกมนี้ไว้ตัวละครก็จะทำการ bot และฟาร์มออฟไลน์ให้คุณอยู่ดีและเพื่อนๆอย่าลืมมากดรับของรางวัลในการ bot เลยนะซึ่งตอนนี้ผมปล่อยไว้นะฮะก็กดรับทีนี่โอ้โห EP ละ 25,000 เยอะ มากๆ และอีกอย่างหนึ่งครับเป็นการปล่อยบอทได้สูงสุดอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนะทุกคน คุณสามารถจับเวลาเลยว่าอีก 12 ชั่วโมงปรากฏรับของรางวัล และวิธีการที่เราจะสามารถได้รับ EP ต่อชั่วโมงที่เพิ่มมากขึ้น มันมีวิธีอยู่นะทุกคน นั่นก็คือเมื่อเพื่อนๆรับของรางวัลเสร็จแล้วครับ มันจะมีการผ่านด่านนะฮะ ถ้าเราอยากผ่านด่านนะครับ กดที่ด่านเรื่องราว จากนั้นครับจะเป็นการเรียนรู้ story เรื่องราวของเราตัวละครนะครับ เพื่อนๆก็เรียนรู้เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพอเราเรียนรู้แล้วกดข้ามได้เลย คุณก็จะได้รับเพชรไป จากนั้นครับก็กดทำการท้ารบ ในส่วนของ interface ของการท้ารบครับ skill ตัวเกมจะ auto ให้เราเลยทั้งหมดนะครับ โดยที่กดปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว กดท้าทายแล้วก็ auto ได้เลย สิ่งที่คุณต้องกดแค่อย่างเดียวครับ ก็คือกด ultimate นี่โอ้โห ภาพสวยมาก เมื่อเพื่อนๆต่อสู้เสร็จแล้วนะครับ ก็ระบบจะให้เรากดเปิดแน่เปิดพลังงานแล้ว ไป auto ต่อนี่วิ่งขึ้นไป ทำการโจมตีกด Ultimate Skill ปุ๊บ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบ interface อะไรประมาณนี้ไว้ทุกคนคือแบบตัวเลขเยอะๆมันเด้งโหแนวไอดอลอย่างเกม MapleStory R Evolution เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์ในส่วนนี้มากๆ และเราสามารถทำให้ตัวเลขพวกนี้เพิ่มมากขึ้น damage ได้แรงมากขึ้นในการปั้นพลังอัพตัวละครอัพอุปกรณ์ต่างๆ โอ้โหเยอะแยะมากมายนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเคลียร์ด่านนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนนะครับไปดูระบบอื่นๆกันอีกด้วยนะ ส่วนทางด้านขวาครับจะเป็น Potion EP ในช่วงแรกผมแนะนำว่าให้ปิดไปก่อนนะ คอยกดใช้ potion ในกรณีที่เราเจอบอสดีกว่านะครับ จะได้ไม่เปลือง เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เคลียร์ sector นี้ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมเลเวล 62 EP 63% สถิติ damage ก็จะเป็นการบอกว่า skill อะไรของเรานะครับทำ damage ได้มากที่สุด เพื่อนๆก็สามารถโฟกัสอัพ skill เหล่านั้นไปในตัวได้เหมือนกันนะ เมื่อทำการเสร็จแล้วครับ ทุกคนสังเกตทางด้านซ้ายบนของเราไหมฮะ เห็นไหมตัวเลขของการบอทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EP ทองวัตถุดิบต่างๆครับ จะเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเราไต่ด่านไปได้ไกลมากเท่าไหร่ครับ คุณก็จะได้ปริมาณของรางวัลในการบอทเพิ่มขึ้นไปในตัวด้วย เมื่อเราผ่านไปแล้วครับ อย่าลืมกดรับภารกิจผ่านด่านด้วยนะ อย่างนี้ก็จะทำให้ตัวละครเรา level up ได้เร็วนะฮะ นอกจากนี้ครับทางตัวเกมจะมีสิทธิ์ในการกวาดล้าง ให้วันละ 3 ครั้ง ใช้ฟรี 1 ครั้ง อีก 2 ครั้งต้องใช้สมุดในการกวาดล้าง ซึ่งไอสิทธิ์นี้ครับมันจะเปรียบเสมือนเวลาบอทของเรา 200 นาที ซึ่งตอนนี้ครับแนะนำว่าเก็บไว้ก่อน ไว้เราตอนไปเรื่อยๆไปสูงๆแล้วกดใช้ทีเดียวมันคุ้มค่ามากกว่านะทุกคน อันนี้จะเป็นระบบการบอทหรือว่าการไต่ด่านของเรานั่นเอง นอกจากนี้ครับทุกครั้งที่เราไต่บทหรือว่าผ่านในเรื่องไปได้ไกลครับเพื่อนๆจะได้รับของรางวัลการผ่านด่าน ซึ่งของรางวัลผ่านด่านแต่ละชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพชรสมุดนะครับหินเทพจันทรานะครับที่ใช้ในการอัญเชิญการ์ดโอ้โหโคตรดีนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยมีเยอะมากๆครับนอกจากนี้ครับจะมีร่องรอยอวกาศนะครับร่องรอยนี้ครับจะเปรียบเสมือนให้เราสะสมไอเศษนี้เว้ยทุกคนเห็นเศษนี้ปะนี่ไอเศษม่วงๆเนี่ยถ้าเราสะสมเศษตามเงื่อนไขของเขาแล้วนะครับเราสามารถไปเคลียร์พื้นที่ในบทนั้นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบทต่างๆนะผมได้ทำการเคลียร์มาแล้วก็คือเราสามารถเลือกของรางวัลในบทนั้นจะได้วัตถุดิบในการอัพอุปกรณ์มาด้วยนะนี่เป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะนอกจากนี้ครับยังมีสมุดนักผจญภัยนะครับเวลาเราไปเจอเรื่องราวอะไรในตัวเกมเวลาเราไต่ด่านไปเรื่อยมันจะมีชีวประวัตินะฮะมีภูมิภาคมีการผจญภัย เวลาเราผ่านไปครับอย่าลืมมากดรับตรงนี้คุณจะได้เพชรมาเยอะนะ นอกจากนี้ยังมีการไต่ด่านต่างๆนะครับ สามารถ level up ไปได้ หรือคือแบบ คุณไปได้ไกลเนี่ยโอ้โหเพชรรอคุณอยู่บอกเลยเหลือเยอะมากโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการต่อสู้กันหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่อยากลง dungeon ทางตัวเกมมี dungeon ให้เพื่อนๆลงนะครับ ซึ่ง dungeon เนี้ยเพื่อนๆสามารถพบเจอเพื่อนๆในเกมของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามแรกก็คือ dungeon นี้จะทำการ drop EXP ให้เราครับ ในช่วงแรกมันจะมีระดับความยากเนาะระดับ 1 2 และ 3 จะปลดตามเลเวลของเรา ทุกครั้งที่เราลงครับ มันจะมีของรางวัลทางด้านซ้ายล่างนะครับ บอกว่าคุณจะได้อะไรไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทางตัวเกมจะให้เราลง dungeon นี้ฟรี 2 ครั้งต่อวันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ลงครบไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสในการกวาดล้างนะเพื่อนๆสามารถกวาดล้างกันได้ต่อสู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็การอัพขั้นเพิ่มพลังให้กับตัวละครเราหน่อยกัน ซึ่งตัวเกมครับมันจะมีหินหินนี้นะครับที่ใช้ในการประดิษฐ์ ซึ่งการประดิษฐ์นี้ครับก็เปรียบเสมือนการอัพขั้นอุปกรณ์ของเราครับ ยิ่งเรามีปริมาณหินนี้มากเท่าไหร่ครับ คุณก็สามารถเลื่อนขั้นอุปกรณ์ไปได้ ซึ่งตอนนี้ครับผมอยู่อุปกรณ์ขั้น 7 นะครับ อุปกรณ์จะมีการเพิ่มระดับไปได้เรื่อยๆ ต้องบอกไว้เลยว่าเราไม่ต้องไปจำเป็นแบบไปหาอุปกรณ์ออฟนู่นนี่นั่นมาให้เสียเวลาทางตัวเกมมีอุปกรณ์วาง standard ให้แล้ว อยู่ที่ว่าคุณมีหินในการอัพมากน้อยขนาดไหน ยิ่งคุณมีหินในการอัพมากขึ้น ก็จะทำให้คุณอัพของได้ง่ายมากขึ้นเลเวลหรือว่าพลังก็จะพุ่งได้เร็วนั่นเอง step ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของการตีบวก อันนี้ก็จะเป็นการตีบวกอุปกรณ์นะครับ ถ้าคุณตีบวกครบเซตมาแล้วมันจะเป็นการเลื่อนขั้นสมมติตีไปแบบเลเวล30ครับคุณก็จะอยู่ในขั้นตีบวกเลเวล3ซึ่งยิ่งขั้นตีบวกเยอะขึ้นเท่าไหร่ครับความแรงหรือว่าโบนัสตรงคุณตรงเนี้ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเห็นไหมถ้าผมตีบวก40นะครับผมก็จะถัดไปผมจะได้ ATK 1,600นะครับ DEF 400 SP อีก 30,000 โอ้โหเพิ่มไปเยอะมาก ในส่วนระบบต่อไปฮะก็จะเป็นในส่วนของการอัพดาวตัวละครครับหรือว่าอัพดาวอุปกรณ์ของเราเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาหินพวกนี้ในการอัพดาวได้ยิ่งเราเอาดาวเนี่ยครับใส่ให้เต็ม 30 เนี่ยคุณก็จะได้ดาว 1 ดาวนะครับใส่กับอุปกรณ์นี่ตอนนี้ผมอัพชุดอยู่ปุ๊บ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 นี่นะครับเป็น25ขายได้5ชิ้นครับคุณก็สามารถดูได้ว่าไอ้ดาวเนี่ยหาได้จากไหนครับมีสวนมอน มีการสำรวจอวกาศครับมีโปรหรือว่าแพ็คในการเติมนะครับคุณก็สามารถไปซื้อในส่วนนั้นมาเพิ่มในการอัพดาวได้นั่นเอง ระบบต่อมาครับนั่นคือระบบ skill ตัวละครซึ่งระบบ skill ตัวละครครับเพื่อนๆสามารถอัพทั้งหมดเลยก็ได้นะครับพอเราอัพเต็มแล้วนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขการไปต่อนั่นก็คือต้องทำให้เลเวลตัวละครเราถึงเลเวล63ครับจึงจะสามารถอัพต่อได้อันนี้ก็เป็นการอัพ standard ปกติของตัวละครอยู่แล้วนะครับแต่ที่น่าสนใจนั่นก็คือในส่วนของคลาสนั่นเองนะครับต้องบอกอย่างว่าทางตัวเกมจะมีคลาสนะครับมีคลาสมีสายให้เพื่อนๆเลือกนะครับซึ่งไอ้คลาสเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าเพื่อนๆอยากได้คลาสไหนซึ่งแต่ละคลาสครับ skill ก็จะแตกต่างกันไปนะครับยิ่งธนูนี่ผมเอาเงาธนูวิเศษซึ่งจะมีความสามารถในการรวบมอนหรือว่าดูดมอนมาปักปุ๊บรวบมาตรงกลางผมก็ใช้ skill อื่นโจมตีได้ง่ายขึ้นหรือคุณจะชอบแบบว่าฝนธนูก็ได้ก็จะเป็นการโจมตีแถวล่างนะครับมันจะมีภาพให้ดูเนาะ ตีค่ายคุณก็มีนี่จะเป็นจิ้ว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 โอ้โหดูตัวเลขดิ อยากให้ถึงเลเวลจัง อันนี้เป็นคลาสแรกที่ผมได้ทำการเปลี่ยนเนาะก็จะมีเลเวลเบื้องต้นก็คือเลเวล 46 นะครับ skill up ถึง 31 นะครับ ผ่านด่านผจญภัย 3.5 แล้วก็ผ่านการทดสอบเปลี่ยนอาชีพ 1 นะ มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงกันหน่อยละกันแน่ว่าเราจะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงมากน้อยขนาดไหน ซึ่งตอนนี้ทุกคนผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด 7,300 นะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อดวงจันทร์ก่อน นี่ซื้อไป ซื้อให้หมดนะครับอุ้ยได้ตัวง่ายนะ ง่ายมาก โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันต่อนะครับ เมื่อกี้เราทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ในตัวเกมครับ มันยังมีระบบฟังก์ชันของการขอพรการ์ดมอน ข้อดีของการ summon ส่วนนี้นะครับ นั่นคือการ์ด monster ในส่วนนี้จะช่วยเพิ่มค่าพลังการโจมตีของตัวละครเพื่อนๆนะครับ ให้ตัวละครหรือว่าสายอาชีพที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยโจมตีได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเอง สุ่มกันต่อ การ์ด UR ทุกคน มา เชื่อดวงดีมาก การ์ดระดับ rare นะครับ UR เป็นค่า def นะครับ มี SP โบนัสอยู่ที่ 2.3% แล้วก็จะมี status พิเศษตามนี้เลยเพื่อนๆ แล้วก็ status set นะครับ ซึ่งดีมากๆ อัญเชิญ 10 ครั้งไปเลย แล้วก็ทำการ ลาก ขอไว้คาถาครับ เวทมนต์เวทมนต์ปึ๊บ ได้เป็นหมวกนะครับ โอ้กับชุดเอ้ยโอเค ได้ครบ อุ้ยได้เซตมาเลย ถือว่าง่ายเลยเนี่ย rate ออกง่ายมาก ได้เป็นหมวกกับชุดเลยนะครับ ถือว่าเร็วมากๆ โอเคครับ ซูมต่อครับ เพราะว่ามันจะมีการการันตีเนาะปึ๊บ ปัดขวา ร่ายมนต์ และสิ่งที่ได้นั่นก็คือ มาแล้ว เศษเรามาแล้วครับ แล้วก็ได้ชุดมาครับ เป็นชุดสบายสวมเสื้อนะครับ มีค่า status ตามนี้เลยนะทุกคน เฮ้ย อีก 3 ครั้งครับ อีก 3 ครั้ง ไปครับ เราจัดทีละ10เลย ปัดขวา เป็นไงครับทุกคน rate การออกง่ายมาก อันนี้เป็น การันตีแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้มาแล้วในส่วนใบหน้า อีก 23 ครั้งครับ เราก็จะได้กันต่อ อันนี้ผมได้ใบหน้าแล้วใช่ไหมสิ่งที่ผมต้องการนี่คืออาวุธเว้ย เพราะว่าจะช่วยเพิ่มของ ATK Power อีก 0.4% ซึ่งดีมากๆ อัญเชิญกันต่อครับ ปัดขวา ออกมาเถอะ ออกมาเถอะ ไอ้นี่ได้ไม่โอ้ยเศษมา เศษไปแล้ว เศษไปแล้ว อีก 10 ครั้ง ไปแล้ว ได้ผมแม่นะครับ ได้เซ็ตผมแม่นะครับทุกคน ตอนนี้เหลืออีก 3 ครั้งการันตีเดี๋ยวเราค่อยซื้อเพิ่มในวันพรุ่งนี้ได้ เดี๋ยวเราก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวเกม MapleStory R Evolution นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับตัวเกมจะมีการเปิดในเซิร์ฟเวอร์ C เร็วๆนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆของทางตัวเกม หรือว่าประกาศเปิดตัวเกมนะครับ สามารถกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ ทางตัวเกม MapleStory R Evolution ไว้ได้นะครับ ส่วนลิงก์แฟนเพจผมจะทำการทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดของรางวัลและประกาศการเปิดตัวของตัวเกมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ